ลีวูดป้องกันแชมป์กับมัวริซิโอ ลาร่า 19 กุมภาพันธ์นี้ โดยแมตช์รูมได้ประกาศกำหนดการชกไฟชิงแชมป์โลกของ WBA รุ่นเฟเธอร์เวทระหว่างลีวูดแชมป์โลกคนปัจจุบัน กับมัวริซิโอ ลาร่าว่าจะมีการชกในเช้ามืดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ตามเวลาในประเทศไทยที่นอตติงแฮมอารีนาเมืองนอตติงแฮมประเทศอังกฤษ โดยไฟล่าสุดของลีวูดก็เกิดขึ้นที่นอตติงแฮมอารีนา โดยในครั้งนั้นลีวูดได้เอาชนะ knock ไมเคิลคอนแลนด์ไปได้ในยกที่ 12 ซึ่งไฟดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาในปีที่แล้ว เดิมทีเขามีกำหนดการชกในช่วงเดือนกันยายน แต่ว่าได้รับอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมทำให้ไฟดังกล่าวถูกยกเลิกไป สำหรับทางมัวริซิโอ ลาร่าแม้จะเป็นนักชกชาวเม็กซิกัน แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามาชกที่ประเทศอังกฤษ โดยเมื่อ 2 ปีก่อนนั้น เขาเคยบุกมาเอาชนะ knock จอร์จวอลลิงตัน และขึ้นชกรีแมตช์อีกครั้งในปีเดียวกัน แต่ในครั้งหลังไม่มีผลการตัดสินเพราะเกิดอุบัติเหตุหัวชนกัน จนทางมัวริซิโอ ลาร่าเกิดแผลแตกไม่สามารถชกได้ โดยทางลีวูดได้ให้สัมภาษณ์ว่ามัวริซิโอ ลาร่าทำให้การชกในไฟนี้เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเรา โดยการดูหมิ่นการบาดเจ็บของผมและประเทศของผม ผมจะแสดงให้เขาเห็นว่าผมคือใคร เจอกันในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่นอตติงแฮม ลีวูดกล่าว สำหรับทางมัวริซิโอ ลาร่าก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรอโอกาสมา 2 ปี และผมจะไม่ทิ้งมัน ในกุมภาพันธ์ 2021 ผมชนะวอลลิงตันที่อังกฤษ ตอนนี้ปี 2023 ผมจะทำเหมือนกันกับวูด แชมป์โลก WBA รุ่น 126 ปอนด์ จะไปอยู่ที่เม็กซิโก นั่นคือสิ่งที่ผมสัญญากับลูกสาวและครอบครัว ทีมและประเทศของผม เวลาของคุณมาถึงแล้วลีวูด ไม่มีอาการบาดเจ็บมาปกป้องคุณอีกแล้ว มัวริซิโอ ลาร่ากล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง